ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมนะครับเบสวันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าเกมนี้นะครับนี่ต่อจาก EP แรกนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้ามีเสียงคำหยาบผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยลำนี้ครับเราเพิ่งได้มาจากพัทลุใช่ไหมครับ P40 Thunderbolt ไม่ว่าใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเอาวันนี้ผมจะพาไปเล่นกันนะครับ ก่อนเข้าไปเล่นนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ถ้าใครชอบก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ไปกันเล่นกันเลย เริ่มที่แมปนี้เลยกันนะครับ คือวันนี้ผมจะมาเล่นเป็น MP40 Thunderbolt นะครับ คือถ้าได้ยินเสียงผมเบาๆขาดๆหายๆนะครับ คืออันนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เสียงผมมันแบบ ก็ไม่รู้อะเนาะ ก็เสียงของเป็นอย่างเงี้ยครับ ตั้งแต่ part แรกเลย แล้วกูจะเบิร์นเสียงจะไปเหี้ยแล้วเนี่ย โอเคเนาะคงได้ยินกันเนาะ เข้าเกมยังช้าเลยไม่ช้า โอเคนะครับ ก็ผมก็จะรอให้เกมเข้าก่อนนะครับ นะครับแป๊บนึงแป๊บนะครับ ขอตัดไปช่วงตอนที่ผมเข้าเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอสร้างห้องก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าเสียงดังไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ ค่อยได้ลงคลิปนะครับเมื่อก่อนครับไม่ได้ลงคลิปบ่อยอย่างนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้อย่างนี้นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ก็กำลังเข้าเกมนะครับรอสักครู่ ถ้าใครอยากให้ผมเปิดกล้องนะครับ ก็เม้นมาเยอะๆนะครับ ว่าให้ผมเปิดกล้องหน้าดูหน้าผมนะครับว่าหน้าผมเป็นไงเสียงกับหน้ามันจะเหมือนกันหรือเปล่า โอเคนะครับ เปิดมาก็ กูก็โดนเล่นเลยไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ โอ้ไม่นะไม่ เดี๋ยวขอไปเกิดอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ ฐานทัพที่มั่นสุดท้ายของอเมริกาแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยจะ แข็งแกร่งมากนะครับ สามารถยึดเราได้แบบนี้ เราอย่างนี้เรายอมไม่ได้ครับ เราต้องเล่นเป็นรถถังนะครับ เราจะเล่นเป็น ตามนี้เลยครับ M3 Stuart นะครับ M3 Stuart ของอเมริกันนะครับ โอเค เราจะไป battle ที่นี่กัน ระหว่างนี้ก็ นั่งชม P40 ของเรานะครับ สวยงาม จอดอยู่ในผ้าใบอะไรของมันเนี่ย ฮัลโหล มันไฟเราเข้ามาคือเราจะแพ้เลยนะครับ อ่ะได้ เมื่อกี้ผมเหมือนใครเห็นไหมครับ นี่ก็มันบอกว่ามันมีศัตรูอยู่ใกล้ๆแสดงว่าเอาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วครับไอ้นนไอ้นน เดี๋ยวนะครับขอซูมก่อน ซูมเข้าไปใกล้ๆเล็งเอาไว้สูงสูง สูงก็ไม่พอครับ นี่ครับตูมครับตายครับ ยอดครับ คอย support ให้เพื่อนนะครับบางทีเพื่อนเราอยู่บนฟ้าเนี่ยเราก็ต้องคอย support ให้เพื่อนอยู่บ้างนะครับ ถ้าไม่ support เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเราจะตายเอานะครับ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะอะไรวะอะไรวะ ผมจะเจออีกแล้วนะครับ ดูครับ ก็ยิงเพื่อนผมอยู่นะครับ ยังไม่สนใจผมนะครับผมก็จะยิงนะโอ้เรียบร้อยแตก กระเจิงครับกระเจิง โอเคครับ ตอนนี้เราจะพบว่า ไอ้เจ้าเครื่องบินญี่ปุ่น ที่กำลังไล่หลังผมมาเนี่ยมันจะ ฆ่าเพื่อนเราอยู่นะครับ ตอนที่มันกำลังจะพยายามจะ โอ้มันกำลังจะฆ่าเพื่อนผมนะครับแต่ผมทำอะไรไม่ได้ครับป้อมปืนผมมัน เฮ้ยเฮ้ยเชย โอ้สุดยอดเลยครับแม่งบันไซผมเลยอะ เฮ้ยนี่เก่งนะเว้ยเอ้ยเก่ง อันนี้โหดนะเว้ยถือว่าโหดนะ คือถ้าว่า มันบันไซอย่างเงี้ย คือโอกาสหลบแม่งแทบจะไม่มีให้กูเลย เอาจริงๆนะครับมันไม่มีโอกาส ปวดคอนะ คือมันไม่มีโอกาสให้ผมหลบเลยอะ คือถ้ากูจะหลบเนี่ยกูต้องรีบถอยอย่างเดียว นะครับ ถ้ากูไม่ถอยกูตายนะ ถ้าเสียงผมดังถ้าเสียงผมแบบ ขัดขัด ขัดขัดนะครับมันก็จะ ไม่ต้องเจ็บใจคน ดูสักเท่าไหร่นะ
อ้าวแบท
ครับ
เก็บข้าวเที่ยงลูก
เก็บแล้วครับ โอ้อันนี้ยิงยากเว้ย ใครหาแล้ว เฮ้ย
เป็น
ถ้ายิงโดนได้นี่ถือว่า
อันนี้พี่ใส่ มะพร้าว
เก่งนะครับยิงโดนเนี่ยเก่งแล้วนะ
อร่อยเหมือนกันเลยเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว ครับ
อร่อยจังเลย
ครับ จะสอยเครื่องบินโชว์นะครับ สอยเครื่องบินโชว์นะครับจังหวะนี้ จะสอยเครื่องบินโชว์แล้วนะครับ เจียละ ไม่ไหวแล้วครับ P40 และไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้ว
เรารักแกเท่าคนหนึ่งจงเขาจะรักได้
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ต้อง P40 แล้วอะตอนเนี้ย มันขับไล่กันเยอะมาก
เฮ้ยใส่น้อยมากเลยรู้กู
มันเหมือนจะใช้เครื่องบินขับไล่กันหมดทั้งตี้ไหมเนี่ย
ถามจริงไอ้ถามที่เอาลงยูทูบอะ
โอเค
ไอ้เอาลงยูทูบไหม
ลง YouTube นะ
ถ่ายอัดใหม่
อัดใหม่กูต้องอัดพรุ่งนี้อีกแล้วไอ้เฮ้ย ตอนนี้นะครับ
ยืดหยุ่นมากอะ
ต้อง
อร่อย
สนามบินกูอยู่ไหน
นี่ไง
เชี่ยไกลเกินสนามบินกู ไอ้ชิบหาย มันจะมีรถถังไฟศัตรูใกล้ๆเรานะครับ เราก็จะบินขึ้นฟ้า ไปเฉียวมันกันนะครับ ดูซิว่ามันจะรู้สึกยังไง เวลาที่มันนั้นโดนพวกเรายิงนะมันจะรู้สึกยังไงกัน
บอกว่าถ้าหนูไม่ดูโทรทัศน์หนูก็เปิดเพลงฟังก็ได้นะ
เราต้อง ให้มันรู้สึกนะครับ ว่า มันเจ็บแค่ไหนที่มายึดฐานของเรา
เอ้ยดู World of Tanks กัน
อะไรอย่างเงี้ย
ดู World of Tanks เอ้ยไม่ใช่ World of Tanks Call of Duty หายเสียมากไม่รักแล้ว แต่ก็แค่นี้ไม่ต้องพิมพ์ไอ้บ้า
เดี๋ยวขอเปิด Auto Pilot แล้วกูจะบินเลย
เอาเบสแล้วเขาต้องพิมพ์ไงอ่ะ
โอเคครับ
อ๋อ
เองก็พิมพ์ไปดิมันต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่งั้นมันไม่ได้
Call of Duty คืออะไรบ้าง้
โอ เนี่ยครับนี่เจอแล้ว รู้แล้วมันจะต้องอยู่แถวๆนี้นะครับ เรานั้น จึงต้องบินนะครับ เพื่อไปสั่งสอนพวกญี่ปุ่นนะครับ ให้มันหลักจำซะบ้าง ว่าพวกเราถึงจะเป็นแค่อเมริกัน ถึงจะเราจะแพ้
Call of Duty
เราก็สู้ใจขาดดิ้น นะครับ ตอนนี้
เรารักแก
มันเหมือนจะพยายามจะเล็งผมอยู่นะครับ
เท่าคนหนึ่งเราเราจะรักได้
แต่มันเล็งไม่ทันหรอกก็เกิดเร็วอ่ะนะ
มี เมื่อไร ก็ไม่รู้เหมือนกันสิ
อยู่ไหนของมัน ทำอะไรอยู่ Hello is me ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ล้อน้องชาย
เอ้ยนี่ช่องเบนนะ ใช่ใช่
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ กูตบก่อน I said
ดังมากเลย วันตี
เดี๋ยวผมเกิดใหม่ก่อน
ดูช่องตัวเองไปฟิตบินเลย
ดูแรงไหม
ต้องเป็นผีเชี่ยเนี่ยปืน
แรงไหม
AA กันนะครับ ก็ป้อมปืนต่อต้านอากาศยานแหละครับ AA กันนะ
ได้
โอเคเนาะถ้ามันมีเสียงเพลงก็ขออภัยด้วยนะครับ
บาทไปด่าไว้คนเดียว <laughs> ถ้าเองอยากจะทำคลิปลง YouTube อะไรเองก็
มีอะไร
ถ้าเขาตัดต่อให้ก็ได้นะ เองต้องมีอินโทรด้วย มันไม่เท่ถ้าเองไม่มีอินโทร
นี่เดี๋ยวของมันวะ นี่ปืนกูเป็นปืน AA กันละ เมื่อกี้กูไม่ได้มันใช่ไหม คราวนี้ได้ ออกมาเถอะออกมา
อุ้ยมีเสียงยูทูบเบอร์น้อยด้วย เอ็งถ่ายเมื่อตอนไหนหรือเมื่อวานนี่หรอ
อืม
จริงอ่ะ
ก็ถ่ายกับเขาด้วย
เขาอยู่ไหม อุ้ยเสียดายจัง
แป๊บนึงครับเหมือนมันจะยิงยาก
ขอกดเข้าไปดูในช่องหน่อยนะคะ มีกี่คลิปอ่ะ
มีหลายคลิปเลย คลิปมาก
พี่จะเข้าดูในช่องเบสเข้าไปดูยังไงอ่ะบอส
มีห้าก็มี
เข้าดูในช่องเบสยังไงหรอ
เบส เบสเห็นเก้าอี้ดำที่อยู่ในห้องน้ำไหม
ไม่เห็นเด้
เก้าอี้นั่งซักผ้า
ไม่เห็นเด้แม่เอ้ยไม่เห็นเด้ป๊า
เมื่อ2 เดือนที่แล้วอุ้ยเบสมีผู้ติดตามกี่คนเหรอ อันนี้มีคนดูตั้ง41 80ถ้าถึง100นี่ก็อุ้ยพันเลยเหรอเบสเนี่ย เบสทำไมมีคนดูเองเป็นพันเลย
ไม่เชื่อหรอก
ดูมีคนดูเองเป็นพันวิวเลยดิ
เออ
8 คน อุ้ยแต่อันเนี้ย 8,000 วิวเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เขาสร้างการเรียนแบบเบสบูเบสแบบเบส
ทำไมเนี่ยมันได้เยอะจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ช่องที่กูได้เป็นพันวิวเหรอ
รู้สึกเหมือนจะ เล่นขี้อะไรของมึงเนี่ย
ผมเขาเพิ่งจบให้เพิ่มดูแหละเพราะว่าช่องมันได้แค่ไม่กี่วิวเองเดี๋ยวคุณตามเท่าไหร่เหรอ เองน่าจะพูดเสียงดังกว่านี้
โอเคนะครับ เหมือนมันจะมาแล้ว ยิงไม่ทัน
อันนี้
โอเคนะครับก็
อุ้ยแต่อันนั้นพันวิวเลยนั่นน่ะ
ขอ
โอ้โคตรโหดทำได้ไง แต่เมื่อที่เราทำนี้อู
แต่ ผู้ติด้ตามเองอยู่กี่คนวะดูเร็วเนี่ย
โอเคนะครับก็ 30นะครับ
อันนี้เพิ่งทำอันนี้เพิ่งทำ
ส่วนใหญ่ไม่ได้เล่น P40 เลย โอเคนะครับสำหรับนี้
และมันก็ทำอีกรอบ
ก็ขอ จบเวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะครับพอดีกูเสียอารมณ์นะ
เอ้ย6038
ก็ตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวเปิด 6038ให้ดู
ก็ขอ
ช่องเพื่อนเขา
กราบลาไปเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด
หก
Subscribe นะครับ คือนี้อาจจะสั้นหน่อยเนื่องจากผมไม่มีอารมณ์เล่นนะครับ
เอาเบสเข้า YouTube
และผมต้องอัดนะครับ โอเค
กดโอเคเข้าได้แล้ว
ก็สำหรับนี้ก็ไม่มีเท่านี้ครับ โอ้แค่12 นาทีเอง ก็ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ครับ ไปแล้วบ๊ายบาย
นี่มันทำอย่างนี้ดู